สวัสดีค่ะ
แข็งอะไรแข็งมือแข็ง
คนน่ารักทั้งสองขอบสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะสำหรับคำชม
มือแข็งเหรอ
ที่เธอได้มาสักมา
มันสับไปไหนวะ
จกในลึกๆ
สวยเอื้อเขาสั่งมาด้วยมัน ตัวเองก็ล้วงไป ตัวเองก็ลูบไปหนูจะ confirm ไม่ใช่ พี่ช่วยลูบขา อย่าล้วงเห็นปีกเขาทำไม อีกล้องนี่เห็นปีกเขาทำไม
เขาเก็บไว้อยู่ เขาปิดไว้อยู่เนี่ย รูปไปรูปมาเดี๋ยวก็แฉะพอดีก็ตอนนี้ก็แฉะค่ะน้องเป็นเมน น้องเป็นประจำเดือนแล้วเนาะ สีไปไหน
ไม่รู้อะ
ข้างหลัง
ถ้าช่วยของขวัญต้องมาละอะไรนะ
โนจริงใช่ไหมเต้าเจน
สวัสดีค่ะหนูโทรจากคลินิกทำฟันนะคะ
ขอรูปบ้างต้องเปย์อะค่ะต้องเปย์
ค่ะพรุ่งนี้คุณพรทิพย์มีนัดติดตามที่ฟันนะคะ10 โมงนะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
1,000แล้ว10,000 1,1K แล้ว
ขอบคุณดีค่ะสวัสดีค่ะ1,100 คนอย่าลืมเหลือบมองดูหมอด้วยนะ
ให้ทำหลายอย่างจังเลยหลายหน้าที่จังเลย น่ารักจ้าจ้าน่ารักจ้าสวัสดีนะคะคุณนันทิภาพ
พี่ต่ายดันปีดยัง
วันนั้นเพิ่งดันไปอ่ะยัง
ไม่ดันตอนไม่ดันมันไปอยู่ดีก็ดันแล้วเออ
นี่ก็ถือว่าดันแล้วเลย <laughs> เอาจริงๆ อยู่กับตุ๊กตานี่คือดันแบบไม่ดันก็ดันอ่ะเอาจริง
top หนึ่งหรือยัง top หนึ่งหรือยัง
พี่อัศวินแอบไปส่องสาวมาเหรอ ใช่ไหม คนรูปไลค์ได้ใจจริงๆใช่คนรูปได้ใจจริง
top สี่อยู่เลยนะคะ top สี่อยู่เลยไม่ได้เปล่า
top หนึ่งคือใครวะอยู่ตรงไหนเนี่ยคนสวย อันนี้ top 5เฮ้ยน่ารักจังเลย400
081 8454180
ดีค่ะดีจ้าดีจ้าดีจ้า เดี๋ยวนะเปลี่ยนไอ้นี่ก่อน ทุกคนไปติดตามน้องได้นะ
สวัสดีค่ะหนูโทรจากคลินิกทำฟันนะคะ
CUZ ใบเมเปิล
อ๋อได้ค่ะ ได้ค่ะ
แล้วก็
หมดแล้วกลับมาทำของชุมอยู่
ดู ติดตาม
เฮ้ยขอบคุณค่ะ thank you thank you I love you
ทุกคนไปติดตามของน้องด้วยนะน้องนี่นะขอบคุณค่ะพี่อัศวินขอบคุณค่ะ
I love you
หยอกหยอกอะไรเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขออ่านย้อนก่อนถามจริงๆ ไม่กลัวหนุ่มๆของขึ้นหรอครับ ไม่กลัวนะคะเพราะว่า
มันของขึ้นมันก็ทำอะไรไม่ได้
ผู้ชาย <laughs> ผู้ชายมีเขาเรียกอะไรนะ
เดอะเดนทิสสวัสดีค่ะ
มีทางออกของตัวเองอยู่แล้วไง
ค่ะหนูจะ confirm นัดคุณการค่ะว่าพรุ่งนี้มีนัด 11:30 สะดวกไหมคะ ได้นะ
โอเค
ค่ะ ถ้าเป็นอุดฟันนะคะราคาเริ่มต้นที่ด้านละ800 บาทค่ะ ก็ส่วนราคาครอบฟันนี้ก็ต้องมาทำ เดี๋ยวสักครู่นะคะคุณต้องทำเลยก่อนใช่ไหมครอบฟันอะ ครอบฟันเลยไหม
มันต้องแล้วแต่มันไม่ได้เสมอไปอะ
อันนี้หนูบอกราคาครอบฟันก่อนนะคะราคาครอบฟันเริ่มต้นที่
น้องคนหลังมีแฟนหรือยังยังไม่มีค่ะขอบคุณพี่หมูหยองค่ะ
8,000 ถึง 18,000ค่ะ ใช่ค่ะต้องให้คุณหมอดูก่อนค่ะ ค่ะพรุ่งนี้ 11:30 นะคะ ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เฮ้ยสามแล้วเว้ยสามแล้วเว้ย
สามแล้ว พี่เอ๋กรพัฒน์เบอร์อะไรวะ
ฮะ
กรพัฒน์เบอร์อะไรนะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณคุณคาโต้นะคะ
วรพัฒน์วรพัฒน์ ไม่ได้ขอเบอร์แม่เขาอะ โทรเบอร์พ่อเขาอะ คุณเกียรติศักดิ์ นะคะ085
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
085
โอ้ยโอ้ยถึงกับโอ้ยเลยเหรอ
503
503
ถึงกับโอ้ยเลยเหรอ
5340
5340
ก็บอกพ่อด้วยว่าครั้งที่แล้วไม่ได้ขอเบอร์แม่มัน
คิดเยอะเลยคิดสิ
ขอไอจีหน่อยยังไม่ให้นะรอสักครู่
พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ถึงจะให้ไอจี
ถ้าพรุ่งนี้หนู PK ชนะเดี๋ยวหนูมาแปะไอจีให้เอ้ยขอบคุ้ณครับ thank you thank you ขอบคุณครับ
เอ ย เมื่อกี้เขาก็ให้มาแล้ว อยากไปฟันมากอ่ะเอ้ยไปทำฟัน ผัดกันรูปไม่ได้ค่ะขาหนูใหญ่เดี๋ยวน้ำมันออกติดมือน้อง ขออีกมุม ขออีกมุมกล้องนี้ถั่วมาอีกเยอะ
หยุดยาละลายริ่มเลือดหรือยังนี่เหรอ
หมายถึงยังไงอ่ะขออีกมุมกล้อง
อืม
จะหยุดยาละลายริ่มเลือดไหม
ขาเนียนมากใช่ขาน้องสวยมาก
ก็ confirm นั่นแหละแต่ถ้าไม่ได้ เราปกติเราก็ถามอยู่แล้วใช่ไหม
อืม
ว่าถ้าหยุดยาละลายริ่มเลือดไปปรึกษาไหมยังได้ใบรับรองแพทย์มาไหมถามด้วย หมอปอจะใบรับรองแพทย์
เอาผ้าเช็ดด้วยนะเป็นห่วง
ไม่ว่าแพทย์อะไรอ่ะ
เดี๋ยวเปียก
ใบรับรองแพทย์ว่า หมอที่ให้กินยาให้ผ่าอันนี้ได้ที่โทรไปคุยกับพ่อเขาแล้วพ่อเขารู้
อ๋อ
เออ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
Thank you
ยามหอมค่ะจ้างรูปเราไม่รู้สึก
top สองแล้ว top สองเก็บก่อน เดี๋ยวคนไม่รับโทรศัพท์นะ
ลองบินด้วยค่ะขอบคุณค่ะที่เตือนไม่บินหรอก ไม่บินหรอกมันไม่ได้ขนาดนั้น เราอยู่ในเขาเรียกว่าอะไร ขอบคุณค่ะคนสวย
สวัสดีค่ะหนูโทรจากคลินิกทำฟันนะคะ ค่ะจะ confirm นัดค่ะว่าพรุ่งนี้คุณสิทธิโชคมีนัดตรวจฟันบ่าย
หนูไม่ใช่แวมไพร์นะ
3 โมงตรงสะดวกไหมคะ
สองยุทธมุมเดียวกันลองเปลี่ยนมุมจะได้
ได้ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ไม่เป็นไรอยู่มุมไหนก็ได้หมดแหละเอาจริง
สวัสดีค่ะ สิทธิโชคเลื่อน เขาเป็นผู้ตรวจฟันผู้ที่ตัวเองรับโทรศัพท์
อ๋ออ๋ออ๋อ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ 1.5แล้วค่ะ 1.5 top หนึ่งค่ะ top หนึ่งเย้ มันบนกดแคปมันบน กดตุ่มบน เอากดพร้อมกันสิ
น่ารักจังขอบคุณค่ะ ใครอยากให้ล้วงเปมาเลยนะ
พี่แอลสารักเบอร์อะไรอ่ะที่ใส่มาไม่ครบ
ที่มันลงท้ายด้วย20นะ
2020เหรอ ใช่เหรอ
คนสวยเขาบอกว่าจับมือเพื่อนให้ดูหน่อย
006 อะไรไม่รู้แล้วลงท้าย 20
อันเดค่ะ ฮะ
06ขึ้นก่อนแล้วลงท้ายด้วย20
โอ้ยขอบคุณค่ะพี่หมูยองขอบคุณค่ะ
0642302020เหรอ
พี่หมูยองเป้ ขอบคุณค่ะ
ใช่แน่นะกดโทรแล้วนะ
เขาโทรมาเมื่อวานนี้
งั้นหมดแล้วยังไม่ได้ถอนสวัสดีค่ะนอกจากคลินิกทำฟันนะคะ
ทุกคน ขอบคุณคุณต้นไม้ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ฮัลโหลค่ะจะ confirm นัดค่ะพรุ่งนี้คุณสารัตน์มีนัดค่ะปันพุธ
มีแฟนยังคะน้องยังไม่มีค่ะ
4 โมงเย็นสะดวกไหมคะ
หุ่นดีคู่เลยโอ้ยหนูไม่ได้หุ่นดีแล้วหนูอ้วนเด้อ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
เข้ามาในห้องผ่านอันดับใช่ฮ่าฮ่า น้องชื่ออะไรน้องชื่อตุ๊กตาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อตุ๊กตาค่ะทุกคน
2 วัน2 คืนแล้ว อันนี้
อันนี้นอนอะไรวะ
ครับอันนี้นอนคืออะไรวะ รูปเดียวเพื่อนก็ โอ้ยอ่านประทัน ขอโทษนะคะที่อ่านไม่ทัน
top หนึ่งอีกแล้ว top หนึ่งอีกแล้ว
บอกว่าให้ส่งให้หนิงหนิงดูหน่อยหนิงหนิงอยากดูมากเลยเพื่อน
ในนี้มันไม่ม
หนิงหนิงบอกว่าเมื่อกี้ตุ๊กตาก็มานะแต่ไม่เห็นพูดอะไรบอกแค่ว่าแบบ
ี
ยุทธเข้ามาดูเยอะอะไรอย่างเงี้ย
ไม่บอก ยุ่งเยอะแต่ไม่มีคนฟรี
เออยูเจอแต่มีคนเป็น ผมเปลี่ยนเฟซใหม่เฟซเก่ามันโทรศัพท์อะไรวะอ่านไม่ทัน สวัสดีนะคะสวัสดีทุกคนนะคะ ยุดลงอีกแล้วเหรอยุดลงอีกแล้วเหรอ เจ้าเจน
อะไรก็อาจจะมาแล้ว
ฮอตไม่ไหวจริงฮอตไม่ไหวจริงๆคือแค่มานั่งลูบขาอย่างเงี้ย แล้วคน ยุดลิงลิงบอกว่า
อ่ะ
ลูบขาตุ๊กตาเฉยๆเนี่ยนะแล้วลิงลิง
ตุ๊กตาคิดว่าเป็นตุ๊กตาจะเป็นตุ๊กตาที่มีชีวิต
ก็บอกว่าตุ๊กตาที่เป็นคนนะไม่ใช่ตุ๊กตาที่อยู่อย่างนี้นะตุ๊กตา PK 25 24จ้าตาเจนจ้า
สวัสดีครับสวัสดีครับขอ ID LINE ครับไม่ให้ค่ะ
น่า รั ก โอบเอว ไป
อุ้ยอุ้ยขอบคุณครับเท่าไหร่อ่ะหนึ่งดาวหนึ่งถั่ว
เออ หนูตรวจ
<laughs> ขอบคุณครับ แต่มันรู้เออหนึ่งถั่วมันหนึ่งถั่ว
ใช่เหรอ
มันหนึ่งถั่วแต่เอฟเฟกต์มันเยอะมาก
อ้าวฮ่าฮ่าทำไมอ่ะจำผิดวันใช่ไหม เป็นอะไรกับผู้หญิงต่อผู้หญิงหรอคะ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามนะคะส่งของขวัญให้หนูได้นะคะ
โอบเอวโอบก็ได้เนี่ยโอบ
พรุ่งนี้มี PK 2 ทุ่มนะคะทุกคน น้องตุ๊กตาเพลินเลยนะเออเพลินเลยเนี่ย
หนูจะไปเปย์ด้วยพี่ม่อน พี่ม่อนบอกไม่ต้องไปม่อนไปเองใช่เต้าเจไม่ต้องมาหรอกเต้าเจมาให้กำลังใจพี่ก็พอเดี๋ยวเต้าเม่นเต้าเม่น
แล้วผมแม่ไปดู
เต้าเม่นก็มาเดี๋ยวเต้าม่อนจัดการ มีรัก
อ๋อเป็นไรวะ มีประกันไหม
มีรักอะไรวะ
พี่มดขอบคุณครับพี่มดไม่เป็นหนูหรอพี่มดแชร์อย่างเดียว
มีรักษาใจไหมมีค่ะ ฝากม่อนไปแล้ว คนละโล่เลยดีไหมโอ้ย
โอ้ย เกิน
เกินอันนั้นก็เกิน เมื่อคืนไป say hello น้องน้องที่ PK ด้วยอยู่นะไปเมื่อคืนเขาพีไอไลฟ์ก็เลยได้เข้าไปทักทายเขา ไปบอกว่าเบาๆหน่อยนะอะไรเงี้ยพี่ไม่มียูทนะอะไรเงี้ย
โอ้ยเมื่อวานคู่ PK หนูเขาเปิดสี่กล่องสี่ดาวนู่นี
เฮ ย
เมื่อวานคู่ PK พี่เปิดสี่ดาวอ่ะเจ้าเจน
สั่งไปแล้วคนละโล่ไม่รู้จะให้ไหมอุ้ยโล่เก็บไว้ให้เต้าเจนคนเดียวก็พอแล้ว
สวัสดีค่ะ เออพี่
แต่เขาไม่เคย โกหกนะ <laughs> นี่ถึงกับออกคำสั่งเลยใช่ไหม โอ้ยหนูไม่หวง
ห่วงยศ
ตัวม่อง ถั่วม่อนเยอะแยะเหรอ ไม่ก็จะเรียกว่าอะไรอ่ะแค่ม่อนไม้นี่
พี่กลัวมันไม่มีตังค์เงินมันออกวันนี้เออเงินมันออกวันพรุ่งนี้
เมื่อวานอะไรนะมีคนโทรมา
พี่กลัวมันไม่มีตังค์เออ
<laughs> เมื่อวานมีคนโทรมา ผมอะไรนะพี่จะมาส่งอะไรนะครับเงินเดือนผมออกพรุ่งนี้ครับวันที่21ครับเขาบอกอย่างนี้ขำมากเลย
สวัสดีค่ะ จะโอนสด
ก็ปันนั้น
ป้าสวัสดีครับ
ม่อนอ่ะสายเปย์ที่แทททูแหละม่อนอ่ะ
top หนึ่งอยู่นะจ๊ะ top หนึ่งอยู่
อยาก top หนึ่งสักประมาณพี่เมเปิ้ลไปไหนนะ เมเปิ้ลไปไหนนะ สายเปย์แต่กินมาม่าหลังไลฟ์ก็ พี่เมเปิ้ลค่ะสวัสดีค่ะพี่เมเปิ้ลค่ะ พี่เมเปิ้ล เมื่อคืนตาเลิฟแบบเมื่อคืนอ่ะโหดอยู่นะตาเลิฟอ่ะ เออ วันนั้นหนูไลฟ์เฟซเขาเปิด สี่จอน
พี่เมเปิ้ลสวัสดีค่ะพี่เปิ้ลมายุทธไหนยุทธน้องพี่ตายเหรอ
หนูเลยเข้า ใช่
พี่เปิ้ลมา top หนึ่งสิมาห้องหนูสิ top หนึ่งเนี่ย เออมาโชว์ไม่เป็นขวัญตาเร็ว top หนึ่งนะ มาดูเป็นขวัญตาเร็วห้องหนู top หนึ่งอ่ะพี่เปิ้ล เออ1,500
ปลดดุมปลดดุม น้องไม่มีกระดุมอ่ะ
มีแค่เม็ดเดียว กระดุมก็ไม่มีนมอ่ะลูกตา